คมเกิน เฮ้ย มันโปรจีน โปรจีน หัวแตก หัวแตก อันนี้ไม่หัว แต่ตัวแตกแน่นอน เขาอยู่ข้างล่าง ตัวแตก ใช้โปรอะไรอ่ะรู้ ตัวแตก อุ้ยอุ้ย โปรน่าจะไปแล้ว เฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ย โปรบิน <laughs> ไอ้ดัด <laughs> เฮ้ย โปรว่ายน้ำ What the hell เลย คลิปนี้ เฮ้ย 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 กูตายต่อหน้าต่อตากู ไอ้เหี้ยโป ไอ้สัตว์โป กูไม่เอาได้ เอาแล้ว โอ้โห โคตรคม เราเจอผู้ปราบโปรแล้วนะครับ อัดตัวลงล้วนเลย ไม่เป็นไร เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโปร กูรายงานแล้ว GM มึงดูคลิปกู มึงก็ดูด้วยนะ นี่คือไอดีของมัน เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ ปึก โอเค ทุกคนอาจจะเห็นแล้ว โอเค ลบออก เฮ้ย ตาย ตายเพราะเน็ต ตายเพราะปิง หาย โปรวับ ครั้งที่แล้วไม่เจอ อย่ามัวแต่อัดหัวอัดตัวก็ได้ มันไม่เกี่ยวกันหรอก อุ๊ย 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 คลิปหน้าเอามา 100 คิวในโซนฟรีสไตล์ โปรน่าจะไปแล้ว ใช่ ไอ้ที่นี่โปรเปล่า อุ๊ย เฮ้ย มันไม่ใช่แหละ พี่ลุกนะเนี่ย พี่ลุกพี่หล่น อุ๊ย ไม่โดน เวนอะ นึกว่าโปร เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่า โปรมันเล่นอดัม โปร ยิงกูยับเลย มึงจะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เพราะไหนๆคิดว่าสวัสดีครับกดไลค์ด้วยไอ้สัส